ผมบอกตรงๆครับ คือรถแบบนี้เนี่ยครับคนที่ซื้อคือคนทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับเราไม่ได้มีเงินเก็บมากมายแต่เราอยากได้รถสักคันหนึ่งไปสร้างอาชีพ วันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมตีและผมจะพาท่านไปดูซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ที่มีความหรูหราน่าขับและมากกว่านั้นใช้งานได้จริงและที่สำคัญน้อยครั้งที่เราจะเห็นซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์เพลาลอยนะครับรถสีขาวใส่แม็กสีขาวแน่นอนมันดูสะอาดดูเนียนดูสวยยังไงชมเลยครับนี่คือเจ้า All New ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมปัจจุบันนะครับให้น้องพาดูเลยครับล้อหน้าใส่แม็กโปรวันนะครับ พร้อมด้วยอะแดปเตอร์นะครับห้ารูใส่กับแม็กโปรวัน และที่สำคัญนะครับเพลาลอยล้อหลังก็สีขาวรถดูขาวสะอาดตามากกว่านั้นเรามีลายที่แตกต่าง ใช้เพื่อการเกษตรชัดเจนมากนะครับรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วและที่สำคัญนะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนี่คือช่วงล่างเพลาลอยสีขาวนะครับและขาวสะอาดตาใหม่มากๆมากกว่านั้นภายในเขามีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับไม่ต้องเล่าให้ฟังให้เสียเวลานี่ครับเปิดมาดูกันได้เลย มีม่านบังแดด ติดขึ้นมาให้ดูหรูหราสง่าใช้งานได้จริงนะครับและย้ำนะครับมากกว่านั้นคือเบาะเบาะและข้างหลังเนี่ยกุใหม่หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งนู้นนะครับท่านได้อยู่เบาะเนี่ยนะครับเอาออกนะครับแล้วหุ้มนะครับทำขึ้นมาใหม่ เพื่อให้หนึ่งสามารถวางของได้เพิ่มหรือนั่งได้หรือวางของหรือวางอะไรอีกได้ด้านเบาะหน้านะครับและเกียร์เนี่ยต่อด้ามเกียร์ให้จับได้ง่ายนะครับเข้าได้ง่ายและที่สำคัญภายในใหม่มากเห็นไหมฮะใหม่และเรียมนะครับมีค้ำให้ด้วยนะครับ นะครับมีค้ำนะครับในให้ด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าใหม่และเรียมและใช้งานได้จริงฉะนั้นใครชอบเจ้าซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์นะครับและชอบรถสีขาวที่ดูเป็นธรรมชาติรถเนียนด้วยการตกแต่งภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับคู่หน้าหรือล้อกระทะเพลาลอยคู่หลังก็ยังเป็นสีขาวสวยสะดุดตาแบบนี้ผมบอกได้เลยครับมาเอาที่นี่ได้เลยที่ตี๋ร้อยเดียวไม่ให้นะครับท่านผิดหวังแน่นอนและมากกว่านั้นฝาหน้าคาร์บอนครับโลโก้นะครับยิงเลเซอร์มาเป็นไงฮะสวยงามกับโลโก้อีซูซุนะครับเทรนทุกอย่างที่เขานิยมเทรนทุกอย่างที่เขาฮิตทุกอย่างที่เขาอยากได้ทุกคนที่บอกว่าดีอยู่ในรถคันนี้ครบเลยครับวันนี้ใครหารถเพื่อไปใช้นะครับทำมาหากินเพลาลอยคันนี้ผมบอกเลยออกรถร้อยเดียวได้เพลาลอยฟังไม่ผิดนะครับอ่าฮะออกรถร้อยเดียวได้เพลาลอยฟังไม่ผิดแน่นอนครับใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับมันใช่เลยครับออกรถร้อยเดียวคันนี้เราได้เพลาลอยได้ล้อและที่สำคัญรถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของท่านชอบท่านอยากได้ผมบอกเลยครับรีบติดต่อมาแล้วแบบนี้ ผมมีเยอะเพลาลอย ใช้เงินร้อยเดียวที่นี่ไม่มีเก็บเพิ่ม อยากให้ทุกท่านเอาไปปุ๊บไปสร้างรายได้ เพราะว่าอะไรครับบอกตรงๆครับ คือรถแบบนี้เนี่ยครับคนที่ซื้อคือคนทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เราไม่ได้มีเงินเก็บมากมาย แต่เราอยากได้รถสักคันหนึ่งไปสร้างอาชีพ เพื่อให้เราและครอบครัวเรามีความสุข ผมเลยเห็นตรงจุดนี้ครับ และที่สำคัญผมอยากให้ความฝัน และทุกความต้องการของลูกค้าเป็นจริง นี่ครับ ชอบบอกครับ ตี๋จัดให้ครับ รอรอกับ All New ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์คันนี้ร้อยเดียวจบครับ